เมียฝรั่งนะคะอึดอั้นตันใจอยู่กับแม่ผัวเออทนพฤติกรรมของแม่ย่าไม่ได้กับการลื้อค้นอาหารไทยแล้วเอาไปดมเอาไปดมแล้วก็ทิ้งว่าเหม็นว่าเหม็นแทนที่จะไม่ต้องมาจับแต่กลับกลายว่ายกกล่องมาดมเปิดขวดดม <laughs> เออมันทำให้มีปัญหานะคะยายจ๋าเอ้ยหนูมาอยู่นี้ปีนึงละอืมนะปีนึงแล้วก็ตอนเนี้ยจะเข้าไอ้หนึ่งเดือนแรกนะคะ ปีกับจะเข้าหนึ่งเดือนเนาะอึดอัดมากสามีเป็นลูกชายคนเล็กเขามีพี่น้องสองคนเขาย้ายย้ายออกไปหมดนะคะและแม่ก็เป็นผู้เฒ่าเนาะแกก็เจ็ดสิบห้าแล้วล่ะแล้วไอ้เขาเรียกว่าลูกชายอยู่กับแม่มาตลอดก็คิดว่าเออดูแลปฏิบัติเราไม่ต้องเช่าบ้านนะฮะเราก็เพียงแค่จ่ายค่าดูแลก็คือค่าน้ำค่าไฟไปเนาะเพราะเป็นบ้านของแม่ที่แรกคิดไม่มีเมียก็ไม่เป็นไรนะฮะก็มีความสุขดีแต่ความรู้สึกสามีเขาก็พูดเสมอว่าถ้าเราย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์อืมค่าใช้จ่ายสูงและตอนนี้เธอก็มาใหม่เธอก็ยังไม่ได้ทำงานเออมันจะลำบากนะเราเดี๋ยวเราไม่มีเงินไปเมืองไทยอันนี้เขาก็พูดถูกเพราะตอนเนี้ยหนูก็ให้เขาส่งเงินกลับบ้านเนาะสองหมื่นนะคะ ก็จะมีค่ารถ ค่าไอ้กินใช้แม่แล้วก็ลูกของเรา ในความรู้สึกณขณะนี้เคยพูดไว้กับสามีว่าจะเอาลูกมา แต่ตอนเนี้ยในความรู้สึกบอกสามีว่าถ้าเธอไม่ย้ายออกไปอยู่ต่างหากเอาลูกมาลูกฉันจะอยู่ได้ไหมเพราะตัวฉันก็ยังยากนะแม่เธอเป็นคนยากอืมลูกฉันจะมาอยู่ได้เหรอลูกฉันก็เป็นผู้ชายนะฮะตอนนี้ก็แปดขวบเนาะอืมถ้าอยากได้ก็คืออยากเอามาเร็วๆนะฮะสามีก็พูดอีกไม่แน่นะถ้าเด็กมาเขาอาจจะดีก็ได้เพราะว่าหม่าม้าฉันเขารักเด็กเนาะในความรู้สึกคือมุมของเขาก็อยากจะกอดเมียเพื่อที่จะดูแลแม่นะคะแล้วก็ประหยัดในส่วนนั้นเราก็เข้าใจแต่ความอึดอัดของเราล่ะพูดถึงเรื่องอาหารเราก็บอกสามีจะให้ฉันตัดไทยเลยก็ไม่ได้นะเธอเพราะว่าฉันคนไทยอืมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรไปซื้อของเราก็ประหยัดซื้อมาชุดนึงก็นานเนาะเออเวลาทำกินเราก็หลีกเลี่ยงช่วงเอ่อที่เขาไม่เข้าเราก็ถึงทำของเรานะอย่างส้มตำคิดดูดิเราก็ยังออกไปตำข้างนอกนะฮะอืมแล้วก็จะมีห้องนั่งเล่นต่างหากแล้วมันจะมีมิรันดาก็คือห้องกระจกเราก็จะไปนั่งตรงนั้นแต่ทีนี้ปัญหาคือผู้เฒ่าพอได้กลิ่นปั๊บฟุบฟับฟุบฟับก็เดินมาหาก็เดินมาหานะฮะ มันก็เลยเป็นเรื่องหน้าร้อนเคยนั่งกินข้างนอกมันมีเก้าอี้มีระเบียงโอเคแต่นี้หน้าหนาวเข้ามาเนี่ยตั้งแต่มาเนี่ยบอกเลยตั้งแต่ไอเดือนสิบเอ็ดมานี่แหละคือแกงี่เง่ามากๆนะฮะแต่ปัญหาคือสิ่งหนึ่งคือของอยู่ในกล่อง เรียบร้อยแกไปเปิดดม แกไปเปิดดมแล้วแกก็บ่นแล้วแกก็ทิ้ง อ่านะแล้วแกก็ทิ้งจริงๆแล้วไม่ไปเปิดมันก็ไม่มีปัญหาและสามีก็บอกแม่เหมือนกันว่าอย่าไปยุ่งกับอาหารเขาเออเขาไม่มาร่วมโต๊ะกับเธอก็ถือว่าโอเค นะก็เหมือนเราที่แหละกินชีสเหม็นๆเออคนอื่นเขาก็ไม่ชอบแม่บอกเธอไม่มีสิทธิ์มาพูดฉันนี่มันบ้านของฉันฉันจะทำอะไรมันก็ของฉันทีนี้เต้อ้าวลูกชายก็โกรธอืมลูกชายก็ขึ้นห้องนะฮะโกรธแม่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มันก็เป็นความอึดอัดอ่าเมียก็เลยบอกว่าเธอเธอไม่คิดจะออกไปอยู่ข้างนอกเหรอ อันเนี้ยเธอไปทำงานฉันอยู่ยากมากพยายามอยู่ในห้องทำอะไรก็คือเลี่ยงหรือกลางวันอาจจะออกมาข้างนอกบ้างเริ่มเริ่มเพิ่งจะฝึกนะออกมาขับรถนั่งรถเล่นมาเถอะนั่งรถเมล์เล่นนะคะ บ้างนะเออในความรู้สึกเพื่อปลดล็อกเพื่อไม่อยากจะนั่งเฝ้าก็บอกสามีนะว่าไอ้โทรศัพท์นะว่าวันนี้ฉันจะออกไป กับเพื่อนนะคนไทยอยู่ไม่ไกลก็หรือว่าไปในเมืองเขาก็บอกโอเคไปเถอะว่าซั่นอืมแล้วก็วันไหนที่ไม่ได้เรียนเพราะตอนนี้กำลังเรียนอยู่นะคะเวลาเรียนเราไปเรียนก็โอเคเลี่ยงไปหน่อยบางทีก็รอจนสามีไปรับเย็นก็ถึงจะเข้าบ้านเออเพื่อที่จะแบบ เขาเรียกว่าแยกย้ายไม่อยากจะเจอแกมากในมุมนะคะแล้วหนึ่งสิ่งสำคัญอย่างนึงก็คือแกเคยชินแกเดินเข้าห้องโดยที่แกไม่เคาะ เหมือนกับปึ้งอยากเปิดก็เปิดอ่ามีวันหนึ่งแล้วนอนอยู่ด้วยกันสามีก็นอนโป๊นะเพราะลูกเขาก็ร้องว้ายขึ้นนั่นแหละนะฮะเออเนาะตั้งแต่วันนั้นเขาก็โอเคถอยลงเขาก็ไม่ขึ้นไปเพราะลูกดุว่านี่มันส่วนตัวของฉันทีนี้สามีกุญแจสมัยโบราณมันจะเป็นกุญแจรุ่นเก่าไม่มีนะคะสามีก็เลยเปลี่ยนกุญแจเอากุญแจมาล็อกเอาเวลาเราเข้าอยู่ในห้องนะฮะ แล้วมันก็เป็นข้อดีมีครั้งหนึ่งที่สามีไปทำงานแล้วทีนี้เราไม่ได้ไปเรียนนะเราก็อยู่ในห้องล็อกประตูเลยเคาะตำตำตำเธอตุยแล้วเหรอเธอทำไมไม่ลงมาข้างล่างนู่นนี่นั่นว่าสันผู้เฒ่ากระไดนะฮะเออก็พยายามเลี่ยงมีความรู้สึกแบบเออก็ไม่อยากเป็นปัญหาให้สามีนะฮะไม่รู้จะทนได้นานขนาดไหนย้ายว่าสันเพิ่นว่านะ เฮ้อถ้าเราคิดว่าเงินเนาะถ้าว่าสามีเราดีเราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยขยับสเต็ปนะตอนนี้เรียนอืมแต่อย่างน้อยก็มีเวลาออกบ้านหรือสามีไม่ปิดกั้นเรากล้าที่จะออกบ้านไปหลีกเลี่ยงแกว่าเถอะอืมเผื่อบางทีมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วหนึ่งสิ่งคือผู้เฒ่าอะนะเคยเป็นที่รักของลูกทีนี้ลูกมามีผู้หญิงอื่นเนาะผู้หญิงนิสัยผู้หญิงเนี่ยจ๋าบอกตรงๆเลยไม่ว่าจะดีหรือร้ายขนาดไหนอาจจะมีแบบมุมหนึ่งแหละเนาะแล้วนี่แกเฒ่าแกอาจจะมีความรู้สึกโหยหาผัวก็ไม่อยู่แล้วลูกก็เป็นความรักของแกแล้วคนนี้ก็จะอยู่กับเขานานใช่ไหมล่ะนี่ในความรู้สึกนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางใจถ้าเราหนึ่งเรามาใหม่เนาะผัวคือเสาหลักสองเงินสองหมื่นถ้าเรากลับไปหรือเลิกกับเขาเราไม่มีเงินตรงนี้จุนเจือครอบครัวเราจะทำไงสามเรากำลังเรียนอยู่ตั้งใจอืมตั้งใจนะคะถ้าเราเรียนเสร็จแล้วหรือว่ามีเรียนสมมติว่ามีเรียนแค่สามวันเราก็หาทำงานกลางวันสักทำความสะอาดหรืออะไรก็ได้สักสองวันเพื่อที่จะเลี่ยงเมื่อไหร่เราพอเราเหนื่อยมาเราก็กินแล้วก็ขึ้นนอนเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงเพื่อที่จะอยู่ให้ได้แล้วก็รักษาใจสามีด้วยเพราะเอาแต่ชนแต่ชนคนกลางก็ลำบากใจนะคะแต่ถ้าวันข้างหน้าพอเราทำงานแล้วเราคิดว่าเรายืนได้แล้วช่วยสามีได้เราก็คุยกับสามีอีกครั้ง อืมนะว่าจะขยับขยายได้ไหมและหนึ่งสิ่งเราก็มองด้วยว่าบางทีช่วงระหว่างหนึ่งปีมันอาจจะเป็นเวลาปรับเข้าหากันก็ได้ระหว่างแม่ย่ากับลูกสะใภ้นะฮะอืมเนาะมันก็เป็นธรรมดาแหละบ้านเขาไม่ใช่บ้านผัวเราเนาะถึงแม้ผัวเราจะเป็นลูกเขาลูกแม่ย่าก็ตามอันนี้ก็จุดที่หลายๆคนเจอเกี่ยวกับปัญหาอาหาร ที่ผู้เฒ่าไม่ชอบแล้วยิ่งแก่ไปเขาก็มีฮอร์โมนของคนเฒ่าอ่ะอันนี้บอกเป็นทั้งสองฝ่ายเลยคือต่างคนต่างถอย หรือคนแก่ไม่ถอยเราก็ต้องถอยและปรับค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆนะเอออย่าทำให้สามีร้าว เพราะคำพูดและเหตุผลของเขาก็คือเงินนะเป็นสิ่งสำคัญนะคะอ่าและ support เราเนาะทางเมืองไทยและเขาก็คิดพินิจพิจารณาการจะเอาลูกมาแล้วไปเช่าบ้านด้วยอืมถ้าทำงานสองคนก็อาจจะดีงั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องรอจุดนี้ นะความอิสระมันอาจจะสบายใจแม้เราเงินไม่เหลือเยอะแต่ถ้าสามีไม่ก้าวออกมากับเราก็ลำบากเหมือนกันอืมจุดเริ่มต้นณขณะนี้เราก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองแก้ไขลดปัญหาก็คือการหลีกเลี่ยง รักษาใจสามีนะคะให้สามีเป็นคนโต้แทนเราอย่าไปชนโดยเด็ดขาดให้เขาเห็นเองสุดท้ายแล้วสามีถ้าเราดีพอในมุมของเขาเราทำให้เขามีความสุขไม่ทุกข์ใจเขาก็จะเลือกเราแล้วเขาจะขยับขยายเองเนาะแล้วยิ่งเป้าหมายว่าอยากเอาลูกมาด้วยนี่ก็ต้องลุกขึ้นทำงานให้ไว อ่ายิ่งอยากมีอิสระอืมเขาพูดเงินเดือนเดียวมันจะไม่เหลือเราก็ต้องลุกขึ้นมาช่วยอ่าอย่างน้อยผัวจ่ายค่าเช่าบ้าน เราก็จ่ายค่ากินเนาะ support ลูกเราเองได้ในวันข้างหน้าอันนี้คิดแบบรวมๆถ้าได้สามีดีนี่คือจุดเริ่มต้นที่เราต้องปรับวันข้างหน้าเราไม่รู้เออแต่ถ้าเราเก่งแล้วยืนได้ด้วยขาตัวเองหาเงินได้และมีทางออกได้วันข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นเราก็จะเดินไปข้างหน้าได้ด้วยตัวเรานะชีวิตในต่างแดนมาแล้วคิดซะว่าเป็นใบเบิกทางเป็นต้นทุนอย่างดีแหละที่เขาส่งบ้านเราสองหมื่นให้กับลูกอ่าเนาะให้กับภาระที่เรามีเพราะจุดตรงนี้เราจะเรียกร้องมากไม่ได้ถ้าเขาเอ่ยออกมาแล้วแบบนี้เนาะขอเป็นกำลังใจนะ